อันนี้นะคะเป็นดอกโมกยามราตรีนะคะเนี่ย ว้าว ความจริงป้าพามาชมหลายครั้งแล้วล่ะสำหรับดอกโมกนะคะ พามาชมอยู่ที่ไลฟ์สดก็มานะคะ แต่นี้ก่อนที่มันจะร่วงหมด ป้าก็อยากจะถ่ายคลิปเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะสำหรับดอกโมกงาม ความจริงมันเยอะนะ แต่ป้าชอบมุมนี้มากเลย มันดกนะคะ ตอนนี้กำลังจะโรยหมดแล้วล่ะ มันเริ่มแก่เริ่มที่จะโรยหมดแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าก็ยังเหลือเยอะอยู่ ป้าก็เลยมาเก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เนี่ย สวยแล้วก็หอมด้วยนะคะ อยู่หน้าบ้านอยู่ข้างบ้านรอบบ้านเลยนะคะสำหรับโมก เดินผ่านนี่กลิ่นหอมมายิ่งเวลาที่มีลมพัดเนี่ยยิ่งหอมนะคะ ตอนนี้อากาศนิ่งมากเลยนะคะเนี่ย อากาศนิ่งมากเลย ไม่มีลมเลยสักนิดเดียว ทำไมอากาศนิ่งมากเลย แต่ว่าโมกก็ยังหอมอยู่นะคะ เพราะเขามีกลิ่นหอมมันเยอะนะคะ มันเยอะ มันก็เลยหอมเยอะ <laughs> ก็ถ่ายภาพเอาไว้ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ในปีหนึ่งเขาก็จะออกครั้งเดียวนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ มีนาเมษา ตั้งแต่กุมภามาเลยไหม กุมภามีนาเนาะ ถ้าเมษานี่น่าจะโรยหมดแล้วล่ะ จะเป็นชนิดอื่นที่ออกมานะคะ จะเป็นกลุ่มกล้วยไม้ป่าที่ออกเมษานะคะ อันนี้ป้าก็เคยพามาดูอยู่นะคะ ตอนที่ป้าไลฟ์สดป้าก็พามาดู แต่ว่าอยากจะเก็บคลิปสั้นๆเอาไว้นะคะ อยากจะเก็บทำเป็นคลิปสั้นๆเอาไว้ด้วยนะคะ นี่สำหรับดอกทองอุไรนะคะ ทองอุไร พันธุ์สีเหลืองอมส้มหรือเหลืองอมแดงนะคะ จะดูเป็นสีแดงก็แดงเนาะ แต่บางทีก็เหมือนเป็นสีส้มอมส้มนะคะ เดี๋ยวนะป้าเอา สักครู่นี้ป้าซูม ดอกโมกมาใกล้ๆ มันเลยเห็นใกล้เกินไปเนาะ นี่จะได้มองเห็นภาพโดยรวมที่สวยงามของดอกทองอุไรยามราตรีนะคะ ข้างล่างก็มีดกนะคะเนี่ย กิ่งด้านล่างก็มีดกด้วยเนาะ นี่นะคะ ทองอุไรยามราตรี ที่งดงาม วันนี้ป้าเปียกก็จะมาปลูกดอกไม้ตรงนี้ให้เสร็จ แต่ว่ามันมืดนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไฟตรงไหนทำให้สว่างได้เนี่ย ต้องไฟหน้าบ้านนี้นะคะ แต่ต้องไปเปิดไฟหน้าบ้านก่อนนะคะ ป้าว่าจะปลูกดอกไม้ตรงนี้มันทำไมมันมืด ที่อื่นสว่างหมด แต่ที่นี่ไม่สว่างเลย ที่นี่มืดนะ ดูสิว่าจะมองเห็นไหม